พี่วันทำอะไร ขโมยอะไรอ่ะ <laughs> ดูป่า ดูต้น เต็มไปหมด <laughs> อันนี้ป่าของเราทุกปี นี่จะวิถีแม่บ้านต่างแดน อะไรหากินฟรีได้ <laughs> หากิน <laughs> อันนี้ต้นกระเทียมป่า ทำขนมกุยช่ายก็ได้ ดูดิเต็มไปหมดเลย ดกมาก ดกมากๆ เดี๋ยวจะให้ดูความอ่อนของนาง เป็นไง อ่อนมาก เดี๋ยวจะไปดองเหมือนหอม อร่อย กินกับน้ำพริก
นี่เดี๋ยวทำการล้างทีละต้นจะได้แบบนี้สะอาด เดี๋ยวเราจะมาดองเก็บไว้กินกับน้ำพริก ส่วนนี้น้ำซาวข้าว ไอ้บักหำขาวไหม ลำต้นขาวจั๊วะนี่ทำการผัดนาง คนเดียวนะเนี่ยกะละมัง ผัดกับเต้าเจี้ยว น่ากินไหมจ๊ะเป็นตาแซ่บนะจ๊ะน่ากินไหมน่ากินมากสุดยอด